สวัสดีครับทุกทุกท่านผมพงพงศ์ครับก็ผมก็วันนี้ก็ อาจจะมาช้าหน่อยเนาะเพราะว่าฝนตก <laughs> ทำคลิปไม่ได้นะครับเสียงฝนเข้าเข้าเครื่องนะเข้ากล้องเนาะ ครับผมก็เลย มาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันช้าหน่อยครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดู พระปกใบมะขาม พระปกใบมะขามอยู่ในมือของผมนี้เป็นพระปกใบมะขามหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับ สมุทรสงครามหรือเปล่า หลวงปู่ใจวัดเสด็จนี้อยู่จังหวัดสมุทรสงครามน่าจะจังหวัดสมุทรสงครามนะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะผมเคยได้พระสมเด็จของท่านมาองค์หนึ่งเนาะแต่ว่าดูถือว่าเป็นพระนอกตำรานะ พระสมเด็จ ของหลวงปู่ใจวัดเสด็จเนี่ยผมคิดว่าเป็นของหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับ พิมพ์พิมพ์เขาเหมือนหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเลยเนาะก็คือทำข้างหน้าเหมือนกันข้างข้างหลังก็เหมือนกันนะนะทำเป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะข้างหลังเนี่ยแต่แตกต่างกันอยู่ตรงไอ้ตรงขาขององค์พระเนี่ยครับแตกต่างกันมากๆเลยขาของเอ่อที่ผมได้มานี่เป็นขาเขาเชื่อมต่อกันเป็นเส้นตรงนะเป็นเป็นเป็นเส้นเดียวกันเลยเนาะขาฝั่งซ้ายกับขาฝั่งขวาเนี่ยตรงขัดสมาธิเนี่ยเขาเขาเชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียวเลยเนาะแต่แต่ว่าของหลวงปู่จงวัดหน้าต่างนอกนี่เขาเขาจะมีการวางทับขากันเนาะ ขาขาขวาทับขาซ้ายอะไรเงี้ยครับเขาจะมีวางทับขากันให้เป็นร่องขาอยู่เนาะแต่ว่าองค์ที่ผมได้มา ผมคิดว่าเป็นของหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะมีความเก่าแก่มากกว่าเลยเนาะพูดถึงพระนอกตำรานะมีความเก่าแก่มากกว่า หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแต่ว่าไม่ไม่ค่อยมีไม่ไม่มีคนรู้จัก เห็น เห็นลงในเว็บไซต์บางคนเขาเอา เอาเอาตะไบหรือเอาอะไรไปไปไปถากถากตรงเนี้ย <laughs> ให้มีร่องนะครับก็น่าจะเอาไปขายเป็นเหมือนหลวงพ่อจงนะครับเป็นหลวงพ่อจงเนาะ แต่แต่จริงๆแล้วพระของหลวงพ่อใจวัดเสด็จนี่น่าน่าใช้น่าบูชามากๆนะครับผม เป็นถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ยุค กลางเก่ากลางใหม่ได้ไหมเพราะว่าท่านมรณภาพปีสองพันห้าร้อยห้าเนาะก็ถือว่าเป็นพระเกจิยุคกลางกันแล้วกันเนาะพระเกจิยุคกลาง ไม่เอาใหม่ไม่เอาไม่เอาเก่าเอากลางกลางนะครับผม ครับผม ประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ใจวัดเสด็จนี้ท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้านะก็ตามอายุครบบวชน่าน่าจะบวชอายุยี่สิบปีนะครับเพราะนั้นท่านน่าจะบวชเมื่อเมื่อประมาณปีสองพันสี่ร้อย ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้านะครับเพราะอายุยี่สิบปีบริบูรณ์ตามชายไทยเนาะแต่แต่ท่านมา ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับสำหรับหลวงปู่ใจวัดเสด็จเนี่ย ท่านมารับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสตอนปีสองพัน สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เนาะ ก็ หลังจากบวชมาได้สิบปีนะ ก็ อายุประมาณสาม สามสิบปีนะ อายุประมาณสามสิบปีท่านท่านก็ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสเนาะ อายุได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอายุยังน้อยอยู่เลยนะสำหรับหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับผม แล้วก็มามรณภาพปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับผม ครับผมมาถึงพระพิมพ์ พระปกใบมะขามนะครับ องค์ที่อยู่ในมือของผมนี่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นพระปกใบมะขามหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับถือว่าเป็นพิมพ์เล็กป่ะเป็นพิมพ์เล็กเนาะ อืมถือว่าเป็นพิมพ์เล็กข้างหลังเป็นข้างหลังมีเข็มนะ เออเมื่อเมื่อสักพักผมเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็ปรากฏว่า พระองค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆเนาะ ไม่แน่ใจนะผมขออนุญาตส่องอีกทีนึงเนาะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องนะครับ พระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่ถือว่าติดพิมพ์ชัดสมบูรณ์มากเลยเนาะเพราะว่าติดยันลูกตานะ <laughs> ลูกตาก็ติดนะครับผมตุ๊กตาก็ติดเนาะสิ่งที่สมควรจดจำเกี่ยวกับพระ พระปกใบมะขามหลวงปู่ใจวัดเสด็จพิมพ์เล็กเนี่ยก็คือ อันดับแรกเลยเนาะ ก่อนก่อนก่อนจะเข้าเรื่องไปพูดถึงพระปกใบมะขามหลวงปู่ใจวัดเสด็จ เออผมเคยได้พิมพ์จิ๋วมาด้วยเนาะได้พิมพ์จิ๋วผมเคยเข้าไปเปิดเปิดดูในเว็บไซต์หลักๆเห็นเขาบอกว่าเป็นพิมพ์จิ๋วนะครับองค์เขาจะเล็กกว่านี้มากเลยเนาะองค์เขาจะเล็กประมาณเนี้ยครับเป็นพิมพ์เล็กๆจิ๋วๆนะ อืม เออแต่ว่าองค์นั้นเอ่อตัวตัวเอ่อตัวนาคเนี่ย องค์เป็นลอนเป็นลอนเลยนะตัวนาคมีความคมชัดลึกตัวนาคก็เป็นลอนเป็นลอนเลยเนาะแต่แต่องค์นี้ก็เขาจะติดพิมพ์ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เนาะแต่เป็นพระ โดยส่วนตัวผมบอกว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะพระแท้ดูง่ายมากๆเลยเนาะ ลักษณะทั่วไปเป็นพระ เอ่อเป็นพระพุทธปางนาคปกนั่งบนฐานสามชั้นนะครับ นั่งสมาธิบนฐานสามชั้นนะเป็นพระพุทธปางนาคปก นั่งสมาธิบนฐานสามชั้นนะครับ เอ่อลักษณะทั่วไปเนาะด้านหลังด้านหลังมีอักขระยันเป็นยันเถาะนะครับ ประมาณนี้อันนี้ลักษณะทั่วไปลักษณะที่สมควรจดจำเกี่ยวกับ พระนาคปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนี่ก็คือ อันดับแรกนี่เนาะอันดับแรกเนี่ยตรงนี้เขาเหมือนจะมีรอยปิ้นนะครับนี่ รอยปิ้นตรงนี้นะไม่แน่ใจท่านเห็นกันไหมเนี่ยเขาจะมีรอยปิ้น โดยเฉพาะพิมพ์นี้นะเขาจะมีรอยปิ้นนะรอยปิ้นตรงนี้นะ อันดับแรกนะ อันดับสองเหมือนเหมือนฐานเขาจะมีสี่ชั้นนะ เหมือนฐานก็จะมีสี่ชั้นนะแต่แต่ดูในหนังสือผมดูในหนังสือเขาเห็นเป็นสามชั้นนะแต่ไม่เคย แต่ไม่ไม่เห็นเป็นฐานเป็นโผล่ออกมาแบบนี้อีกอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ดูเผินๆดูเหมือนฐาน ฐานสี่ชั้นนะดูเผินๆเหมือนฐานสี่ชั้นเลยเนาะ อืมแต่ฐานชั้นล่างสุดเขาจะหลบๆนะครับ อืมแต่ความแตกต่างก็คืออยู่ตรงนี้แต่ว่าพระองค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยเป็นพระ แท้ดูง่ายเนาะเป็นองค์ที่ได้เป็นผลงานการเดินตลาดพระเมื่อ จำจำไม่ได้แล้วเมื่อวันวันอาทิตย์หรือเปล่าครับวันอาทิตย์ที่หกหรือเปล่า อืมวันอาทิตย์ที่หกไม่แน่ใจนะ วัน วันอาทิตย์ที่หก วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ สิบนะวันนี้วันที่สิบน่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่หกที่ผ่านมาเนี่ยครับวันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมนะครับ ก็ ก็ไปได้องค์นี้มาเนาะเป็นองค์ที่ เขาเอาไปแปรสภาพแล้วก็เขาจะมีผิวรุ้งๆนะครับถ้าท่านท่านสังเกตเขาจะมีผิวรุ้งๆอยู่อยู่บริเวณนี้ครับ บริเวณสันสันฐานบริเวณสันฐานสันเอ่อ เอ่อ สันหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยครับด้านหลังก็จะเห็นเป็นผิวรุ้งๆแบบนี้เนาะ เขาเขาไปทำผิวรุ้งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งพิมพ์เขาดูเหมือนจะแปลกๆนะหรือเป็นเพราะว่าเขาปิดติดพิมพ์ชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าองค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยเขาติดติดยันยันลูกตาเลยเนาะ ลูกตาเห็นเห็นเป็นเม็ดๆทั้งสองข้างเลยเนาะ เขาติดพิมพ์ชัดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะมีความแตกต่างอยู่นิดนึงก็คือตรงฐานเนี่ย ตรงฐานเนี่ยก็คือผมผมมองอยู่ในดูในเว็บไซต์เขาเขาจะมีสามฐานนะครับแต่องค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ย เหมือนจะมีสี่ฐานแต่ฐานชั้นที่สี่เนี่ยเขาจะหลบอยู่ด้านด้านด้านในเนาะ เนี่ยถ้าดูแบบเนี้ยก็จะเห็นเป็นสามใช่ไหมแต่ถ้าดูแบบเนี้ย ฐานชั้นที่สี่เขาจะหลบอยู่ด้านในนะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในเว็บไซต์ผมดูหลายองค์เหมือนกันนะบางองค์เหมือนว่าจะมีบางองค์ก็เหมือนเหมือนว่าจะไม่มีเหมือนกันนะอยู่ในเว็บไซต์นะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็น พิมพ์เดียวกันจริงๆหรือเปล่า แต่ตรงตำหนิตำหนิก็ตรงกันเนาะตำหนิตรงเนี้ยตรงตรงที่ผมบอกเนี่ย เอ่อ ตรงตรงเนี้ยเขาจะมีเอ่อ ขอบเขาจะปิ้นนะครับขอบเขาจะปิ้นตรงนี้เนาะตรงเอ่อเอ่อขอบบังคับพิมพ์พระเนี่ยครับเขาจะปิ้นบริเวณนี้นะ อันดับแรกนะ ประมาณนั้นนี่คือด้านหน้าวิธีการดูนะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นยันเถาะนะ ยันเถาะ แล้วก็มีขีดอยู่ข้างบนอยู่สองขีดเนาะขีดอยู่ข้างบนอยู่สองขีดเนี่ย แต่อยู่ในองค์ที่อยู่มือของผมนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ในในในเว็บไซต์หรือในหนังสือเนี่ยเขาจะชัดขีดตรงนี้เขาจะชัดมากๆเลยเนาะ แต่องค์ที่อยู่ในมือของผมของผมเนี่ยสงสัยสงสัยเขาจะติดพิมพ์ไม่ชัดนะเขาก็ เห็นเห็นเป็นขีดเหมือนกันแต่ว่าเขาก็จะปุปุปะปะนะเห็นไม่ค่อยชัดนะ น่าจะประมาณนั้นเขาน่าจะติดพิมพ์ไม่ชัดนะครับ ครับผม ย้ำเนาะย้ำนะวิธีดูดูเบื้องต้น พระปกใบมะขามหลวงปู่ใจวัดเสด็จนี่อันดับแรกเนี่ยนะ อันดับแรกนี่ก็ดูผมดูตรงนี้เลยนะดูตำหนิตรงนี้เลยนะ ตรงขอบตรงขอบบังคับองค์พระเนี่ยเขาจะจะมี มีรอยปิ้นอยู่ตรงนี้นะ เขาจะมีรอยปิ้นอยู่ตรงนี้นะ อันดับแรกเลยนะ อันดับสองฐานน่ะฐานตรงเนี้ย เขาเหมือนว่าจะมีสี่ฐานนะเขาจะเหมือนว่าจะมีสี่ฐานนะแต่ถ้าดูลักษณะแบบเนี้ยตรงๆแบบเนี้ยเขาจะเป็นสามฐานนะหนึ่งสองสามตรงนี้ใช่ป่ะแต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดตะแคงดูข้างใต้ชัดเออให้ให้ถนัดถนัดแบบเนี้ยเขาจะเห็นเป็นสี่ฐานแน่นะ เนี่ย เขาฐานฐานชั้นล่างนี้เขาจะมาหลบอยู่ข้างด้านในอีกอีกอีกฐานหนึ่งนะ อันนี้ ดูเหมือนว่าในเว็บไซต์ก็ ดูคล้ายๆว่าจะมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าในเว็บไซต์ผมเห็นเป็นสามฐานนะแต่ผมก็พยายามมองฐานชั้นล่างพอดีภาพก็ไม่ค่อยชัดดูดูมาหลายดูหลายเอ่อดูหลายองค์ในเว็บไซต์แต่ภาพก็ไม่ไม่ชัดสักองค์เลยเนาะก็เลยมองไม่เห็นฐานชั้นล่างตรงนี้เนาะ หรือเขาติดพิมพ์ไม่ชัดก็ไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเกิดดูเนี่ยดูแนวตรงเนี่ย เขาจะเห็นเป็นสามฐานแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดเอามาตะแคงส่องดูเนี่ยเขาจะเห็นเป็นสี่ฐานทันทีว่าเพราะว่าฐานฐานชั้นที่สี่เนี่ยเขาจะหลบอยู่ด้านในนะ เขาจะเป็นแบบนี้นะ ข้างหลังเป็นหลังแบบยันเถาะเนาะ ยันเถาะแล้วก็มีเข็มตรงนี้เขาก็บอกบอกมีเข็มเนาะครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเอา พระปกใบมะขามหลวงปู่ใจวัดเสด็จมาให้ทุกท่านดูกันซึ่งพระปกใบมะขามหลวงปู่ใจวัดเสด็จเนี่ยติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีพระปกใบมะขามของประเทศไทยนะนะ เอ่อผมก็จำไม่ได้ว่ามีมีของท่านไหนมั่งนะก็ที่ที่แน่ๆก็รู้สึกจะมีหลวงปู่ใจวัดเสด็จ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าหรือเปล่าแล้วก็ เอ่อ เจ้าคุณอะไรที่อยู่วัดเงินอีกองค์หนึ่งนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จำชื่อไม่ได้ไม่ได้ไล่มาดูนะว่ามีองค์มีมีมีท่านไหนบ้างเนาะแต่ก็คือติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีแต่ว่า องค์ที่ผมเอามาให้ทุกท่านดูเนี่ยเป็นเป็นเป็นพิมพ์เล็กเนาะ พระปกใบมะขามเนี่ยอย่างที่ผมผมอย่างที่บอกผมเคยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ว่าองค์เล็กกว่านี้มากเลยเนาะ องค์จิ๋วเลยผมไปเปิดในเว็บไซต์เขาบอกว่าเป็นเป็นปกใบมะขามจิ๋วนะเป็นปกใบมะขามจิ๋วของหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะ ผมก็ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนะองค์นั้นนะแต่ว่า รูปทรงก็ลายไม้คล้ายกันนะแต่ว่าลงรายละเอียดจะไม่เหมือนกันเนาะ ของเอ่อ องค์จิ๋วเนี่ยก็ องค์จิ๋วเนี่ยตัวหน้าเขาจะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่ตัวหน้าเขาจะแข็งๆตรงๆเนาะ อยู่ในมือของผมนี่เขาจะโค้งมากกว่านะครับผม ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอา พระ เหรียญหล่อเหนือเมฆพัด พระปกใบมะขามหลวงปู่ใจมาวัดเสด็จมาให้ทุกท่านดูกันซึ่งเป็นพระที่ถือว่าเป็นพระยอดนิยม อีกสำนักหนึ่งของประเทศไทยกันแล้วกันนะครับมาให้ทุกท่านดูกันเนาะวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ